โทษทีโทษทีน้องโทษทีน้องโทษทีน้องพี่ทักทายแรงไปเปล่า โซโซโซโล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 คิว
Your team has destroyed a tower.
ฟรีไปฟรีไปเปล่า ดู position ดิ Lucky Coin ซีซั่น3เติมเสร็จแจก 3 เด้ง แจกทุกชั่วโมงมากกว่าแสนบาท เด้ง 1 เปิดตัวโปรใหม่ เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับฟรีอีก 1 แจกทุกชั่วโมง เด้งที่ 2 เติมเกมเสร็จมีสิทธิ์คว้ารางวัลมากมาย เด้งที่ 3 สะสมเงินคืนไว้ลดครั้งถัดไปได้อีก สอบถามแอดมินหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ลิงก์ใต้คลิปเลย
สาดกันมันเย็นวาง
ตัดผมใหม่เหรอครับ ใช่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 ทรงแบบเป็นไงอะดูดีป่ะ
รอบคอบไม่ใช่ความ
ทรงผมใหม่อะ ไม่ซกมกอ่ะ
เอาไปกิน
โทษทีโทษทีน้องโทษทีน้องโทษทีน้องแรงไปเปล่า พี่ทักทายแรงไปเปล่าไม่ใช่ main carry นะครับ main off น้อง
ข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้
เจ็ดแล้วผวาแล้ว ผวาแล้วผมบอกเลยเอ้ยโอ้โหทุกโดนไม่ได้ดู map ว่ะมัวแต่โม้แป๊บนึงนะ FC สมัยพี่เล่น mage เลยครับเอ้ยผมเล่น mage โหดจริงสมัยนั้นอะ
เอาไป
แสดงว่า FC จริงนะ ผมฉายารีมิก5ตำแหน่งอะ
ดาวกระจาย เอา
You have defeated an enemy.
ซุยกุยมันได้นะซุยกุยมันได้นะ
ความภักดีจากนินจามีราคามหาศาล โปรยปลายดังสายฝน
An ally has been defeated.
ดุดันขึ้น
ถอย
เอาไป
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ได้ไหมเนี่ยไอซิปเนี่ย
ลุยเลย ตัวติดกันไปซะ
Ultimate.
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย โอเค เจอเสียงคำรามของเขาไปแม่งถอยกันหมดเลยว่ะ มันไม่มีกิ้งแล้ว
ดาวกระจาย
skill 2
มีคน warp มีคน warp ทาชิ warp สวยหลุยสวยหลุยมันได้
An ally has been defeated.
สูญสลาย เอาไปกิน
Enemy ultimate.
โอ้
An ally has been defeated.
ย ไม่มีใครมาช่วยสุยหลุยมันนะดิอย่างเงี้ย แจ็คเอ็นเล่นเก่งๆนะไม่ได้ก็ไม่ได้เว้ยไม่ต้องฝืนเว้ยพี่เล่นได้เว้ยเอาตัวเองก่อนเว้ยเน้นตัวเองก่อนเว้ย เสียงโหยหวนมากเสียงน่ากลัวมากใช่ไหมมันคือเสียงคำรามพี่เองนะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีแอปดำแอปแดงด้วยนะครับแอปเขียวแอปม่วงแอปลุงนะครับแอปชมพู
ความรีบร้อนก่อให้เกิดความ
Enemy onslaught. An ally has been defeated.
แม่งโดนซุยกุยหมดเลยว่ะ
เอาไปกิน
ตัวอะไรมาวะเหมือนมีคนวิ่งมาเลยไล่นะ โซโซโซโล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 คิว โอ้ชิวจัดตัวนี้แม่งโกงไปว่ะ
Destroyed a tower.
โอ้เบี้ยวโอ้ ปลาไม่โดน
สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจ
Your team has destroyed a tower.
ถอย
Your team has destroyed a tower. Bloodbath.
ไม่ใช่คู่แข่งขัน
Double kill.
ฟรีไปฟรีไปเบ้า ดู position ดิ นึกว่า main carry อ่ะเดินยืนมุมยิง มุมที่มันปลอดภัยและสามารถจ่าย damage ได้นะครับเขาเรียกว่า position god ต้องจ่าย damage ได้ยืนที่ปลอดภัยตายยากนะครับมีหมดครบถ้วนนะครับ ดูนะครับดูดิหลบได้หมดยืนค้ำสูงจ่าย damage ออก
โปรยปลายดังสายฝน
การคำนวณ damage พื้นฐานอย่างหนึ่ง เห็นปะ
An enemy has been defeated.
ต้องดูว่าเราแทงได้แค่ไหนดูดิผมคำนวณไว้เลือดเป๊ะๆเลยจริงๆเลือดเหลือเยอะไปด้วยนะแต่แรกคิดไว้สัก เหลือ 2
Your team has destroyed a tower.
เมื่อกี้เหลือ 3ถือว่าพลาดนะอันนี้ต้องฝึกเพิ่มกะไว้สักเลือดเหลือ2โอ้โห
ความรีบเร็วขึ้น
ไม่เหลือ 3ซะงั้นเลือดเหลือเยอะไปอีก
Holy Dragon has been defeated. แก ขึ้น ดุดันขึ้น
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Legendary!
เห็นปะ
An enemy has been defeated.
ดูการจ่าย damage ดูการยืนอ่ะคุณจะรู้ว่าคนนี้ carry คนนี้เล่นเป็นไม่เป็นนะ
เอาไป
จ่าย damage ได้ตลอดยืนสูงไม่ตายถ้าผมไม่ได้ offlane นะก็คงจะเป็น main carry คนหนึ่งอ่ะเสียดายนะคนเรา
ผมที่ทรงเดียวกับพี่โหน่งในเรื่อง เออเหรอ 2005 เลยค่ะ เหมือนเด็ก
หยีเรื่องเก่าจัดเรื่องอะไรอ่ะถ้าผมคือไม่โคตรเสียดายเลยเวลาแข่งมันสามารถแบบไปตำแหน่งไหนก็ได้นะหรือแบบ ลง2 ID ได้ไหม บ้าน้ำลายบ้างมิกเอ้าน้อง แบกเองเลยกูไม่เดินแล้วเอา
ความรีบร้อน
มึงเล่นกันเองเลยกูไม่เดินละ
ก่อให้เกิดความผิดพลาด
กูไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว ว่าผมบ้าน้ำลายโหแบกมาแทบตาย คนเราแบกมาทั้งเกมบอกผมบ้าน้ำลาย
สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่ายๆ
สอนด้วยเขาเรียกว่าสอน
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
โปรยปลายจากสายฝน ดาวกระจาย สูญสลาย
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
เอาไปกิน
Legendary!
ใส่ทุกอย่างที่ ดาวกระจาย คมมีดนับพัน
An ally has been defeated.
ไม่ใช่คู่
Legendary!
อย่าบินมาทางนี้นะ
An ally has been defeated.
มาเมื่อกูได้ทุกเวลามา โถ่เอ้ยไม่กล้านี่หว่าใจไม่ถึงเบื่อว่ะไม่วัดกันเลยอ่ะเรื่องผมนิดเดียวให้ต่อให้ฮิตเดียวตายแล้วเนี่ย ไม่มี assist เลยว่ะ โอ้ย solo player นี่ว่ะ แย่แล้ว
An enemy has been defeated. Legendary.
ใส่ทุกอย่างที่
An enemy has been defeated.
โปรยปลายดังสายฝน
โอ้โหรอดหมด กู
สักวัน
ไปไล่ขวดเพลงก่อนดีกว่าผมกลัวแบบไฟแล้วเพลงแม่งโดดใส่ผม
ข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้ คมมีดนับพันเล่ม
โอเค รีรอแป๊บ รีเลยแป๊บเปิดปล่อยบทได้เลยปล่อยบทได้เลย
An enemy has been defeated.
เฮ้ยอย่าบอกนะเว้ยรีเลยนะเว้ย อย่าบอกนะเว้ย
Enemy ultimate.
นั่นไง นั่นไง นั่นไง
Kill.
สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้
ไม่ได้เล่นอีกแล้วไงกู
An ally has been defeated.
หมด
Enemy onslaught. An ally has been defeated.
ไปติดได้ใจไปติดมั่นใจอ่ะอย่าติดมั่นใจดิ เล่นน่ะ อย่าบวกเท่ากับไปติดมั่นใจอ่ะไปติดคิดว่าตัวเองแบกอ่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Legendary!
ไม่ใช่คู่แข่งเขา
Double kill!
อย่าไปติดมั่นใจเข้าใจป่ะดูด้วยดูสกอร์ใครแบก ฝั่งตรงข้ามมีมือมีตีนเลยแค่พี่มันเก่งเกินเว้ยจนเหมือนฝั่งตรงข้ามไม่เป็นน่ะ เนี่ยต้องสอนอีกแล้ว เบื่อสอนว่ะพวกนี้สอนไปจะจำบ้างไหมเนี่ยความรู้ทั้งนั้น บอกตั้งแต่ต้นเกมแล้วเล่นไปอย่าเล่นแบบน้ำลายยืด เล่นแล้วคิด เนี่ยดูดิคิดอยู่ตลอดเวลาว่าตรงนี้เล่นได้ไหมอ่ะเล่นได้แล้วก็ตอดเนี่ยเห็นไหมตอดได้เนี่ยตอดได้แต่ก็ตอดเนี่ย ไม่ใช่แบบนึกจะบวกก็บวก ดูด้วยว่า skill play เราถึงหรือเปล่าอยู่ กึ๋นอยู่ sense ไหน
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด
กึ๋นอยู่ขั้นไหนดูด้วย ฮันโหนงมาแล้วไอ้สัตว์กวนตีน ดูฟอร์มพี่ซะก่อนดูดิ ขอเถอะไอ้ rank เนี่ยพี่ตบหมดอ่ะ นี่ยาผมไว้หน่อย มึงโดดเลยไปไหนฮะเมงูมินเฮ้ย มาเรียกมโหฬารกามาสู้เลยไอ้เหี้ยดูมึงเล่นไม่ไหวแล้ว
An enemy has been defeated.
ต้องถึงเรียกต้องคันเรียกมโหฬารกาแล้ว ไอ้เหี้ยเมงูมินตัวนี้เวล1
Destroyed a tower.
เพิ่งสมัครโรงเรียนไสยเวท
สักวัน
An enemy has been defeated.
ข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูง
นะดูอ่ะอยากวัดเลยว่าหนองอ่ะกูรอลำไม่เลยเนี่ยอ่ะ โอเคป่ะโอเคป่ะ จบไหมอ่ะอยากสู้อ่ะอยากสู้อ่ะลำปั๊บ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 15 คิวไปแล้วโอ้โห <laughs> ตั้งใจไว้ assist ศูนย์นะ ตั้งใจไว้ assist ศูนย์ เมงูนี้ไม่ใช่เมงูนินเอาเหรออ๋อเมงูนี้โอเคสวัสดีมาหนึ่งหนึ่งมาวาน้อยเอ็งมาหักหน้าพี่อย่างนี้ได้วะพี่ดูนานแล้วอนิเมะแบบมันมีกี่เรื่อง100 กว่าเรื่อง1,000 กว่าเรื่องจะไปจำชื่อทุกตัวละครอ่ะมึงจะ shot feel ทำไมอ่ะหนึ่งหนึ่งไหมล่ะเอามันก็จำได้แต่ตัวเอกอ่ะโกโจ อะไรอย่างเงี้ยดูจนน้ำลายยืดหมดแล้ว <laughs> ไอ้วาน้อยมัน shot feel อ่ะ